ครับสวัสดีครับเพื่อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับแว้นติดรีวิวนะครับ วันนี้ผมเอาหมวกเจ้า xlite X หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ครับ ตัวนี้เป็นลายพิเศษนะครับ ผมฉลองครบ ห้าสิบ ปีนะครับนี่ฮะ นี่ครับโลโก้ก็จะเป็นสีทองแบบนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ ก็เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ผมก็ตามสไตล์แว้นติดรีวิวนะครับ ก็คือใช้งานก่อนแล้วค่อยมารีวิวนะครับ เพื่อนๆจะได้เอาไว้ตัดสินใจในการเลือกซื้อหมวกนะฮะโอเค ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ ก็หลังจากที่เราเปิดกล่องขึ้นมาเราก็จะได้ตัวหมวกแบบนี้นะครับ นี่ครับ น้ำหนักของหมวกอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ กรัมนะครับ ตัวนี้จะเป็นหมวกยกคางนะครับ ผมจะค่อนข้างจะหนักนิดนึง แต่ต้องบอกว่าเวลาผมไปใช้จริงอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักนะ หรือว่าผมชี้แล้วก็ไม่รู้นะนี่ฮะ มันก็รู้สึกว่าใช้แล้วใช้งานแล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคมากๆครับ ก็เรื่องอันนี้ผมขอพูดอาจจะพูดเทียบกับ Shark Evo จี ที ที่ผมเคยใช้นะครับผม นี่ครับถ้าถามว่าความอเนกประสงค์ Shark ตัว Evo จี ที ครับมันมันดีตรงที่ว่าเวลามัน flip ไปข้างหลังปุ๊บมันจะมีชิวใสแล้วมันก็จะมีแว่นดำข้างในมันสามารถแบบเอาแว่นดำขึ้นได้แล้วก็เป็นแค่ชิวใสอย่างเดียวนะครับ แต่เนี่ยเวลาเอาขึ้นเสร็จปุ๊บ เวลาเราใช้แว่นดำนะครับ อ่าเวลาเราจะใช้เนี่ยเราต้องกดตรงนี้นะฮะ เวลาขับกลางคืนมันจะมืดนิดนึงครับ แต่ถ้าแบบเป็น Evo จี ที มันจะมีตัวชิวใสกันแล้วสามารถเอาแว่นขึ้นได้นะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวผมขอพูดของ xlite เลยดีกว่าครับว่าเดี๋ยวพูดกลับไปกลับมาเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะฮะ อ่า เดี๋ยวการใช้งานนะครับ แว่นนี้ครับ กดสไลด์ไปตรงนี้ครับ ผมว่าตรงนี้เขาทำออกมาดีนะครับ มันไม่ได้แบบเป็นปุ่มแบบเรียบๆ มันจะเป็นแบบนูนๆครับ เวลาเราใส่หมวกใส่ตัวหมวกเข้าไปนะครับ แล้วถุงมือเราใหญ่อะเราสามารถแบบใช้นิ้วโป้งดันปุ๊บแล้วมันก็จะมาเนี่ยผมชอบนะเขาดีไซน์มาดีมากเลยครับ แล้วเวลาจะเก็บแว่นปุ๊บมันจะเป็นสปริงครับ ก็เอานิ้วดันเนี่ยครับมันก็เด้งขึ้นไป ผมว่าผมว่าตรงนี้มัน work มากเลยครับผม อ่าแล้วเราก็มาพูดในส่วนของ เรื่องเรื่อง อากาศ Air Flow นะครับนี่ครับไอตัวช่องลมจะมีสองช่องนะครับ มันจะมีข้างบนปรับได้สองระดับนะครับเนี่ยครับ แล้วก็จะมีตรงปาก แล้วก็ลมออกด้านหลังนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าช่องลมอ่ะด้านบนครับ อันเนี้ยอันเนี้ยใช้งานได้จริงนะครับ ลมเข้าแรงมากครับ รู้สึกเลยว่าลมแบบเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็ดึงลมออกไปข้างหลังครับ อันนี้คือแบบเย็นสบายมากเลยครับ มันพอมันดึงปุ๊บมันจะเริ่มแบบช่วงช่วงหน้าปุ๊บมันก็จะเย็นสบายครับ แล้วก็ลมไม่แยงตานะครับ อันนี้ถือว่าเขาทำออกมาดีมากเลยครับ ส่วนเรื่องการขับลุยฝนหรืออะไรพวกนี้ผมลองไปไปขับลุยฝนมาแล้ว น้ำไม่เข้าหมวกนะครับ อันนี้ผมบอกเลยลุยแบบนานมากครับ น้ำไม่เข้าเลยสักเม็ดนะครับ ก็จะมีอาจจะมีตรงขอบขอบข้างล่างบ้าง เพราะว่าเราใส่ชุดกันฝนปุ๊บลมมันลมมันตีเข้ามาข้างล่างก็คืออาจจะมีเปียกบ้าง แต่แต่ ช่วงอื่นอะไรพวกนี้ไม่เข้าเลยครับ อันนี้คือทำออกมาดีมาก แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่า xlite เขาดีไซน์มาหรือเปล่าไอ้เรื่องชิวหน้าครับ ใสๆเนี่ยฮะ ก็คือเวลา น้ำเข้ามากระแทกตรงชิวหน้าครับ ไม่ต้องเอามือไปลูบเลยครับ เหมือนแบบน้ำมันจะไหลลงของมันเองครับ แล้วแบบเวลาลมตีปุ๊บมันน้ำมันจะตีไหลลงมาเอง โดยโดยที่แบบไม่ต้องไปใช้น้ำยาทำให้ให้น้ำมันไม่เกาะนะครับ อันนี้คือแบบดีมากเลย ถ้าผมขับเอ้ยผมใช้มาหลายหลายใบแล้ว คือใบเนี้ยเรื่องเรื่องฝนอันเนี้ยพวกเนี้ยน้ำมันไม่เกาะแล้วมันไหลลงเองถือว่าดีมากครับ ก็ผมเคยใช้ตัว Nolan เอ็น หกสิบห้า ตัวเก่าก็เป็นแบบเดียวกันครับ ก็คือน้ำมันไหลของมันเองครับ ถือว่าอันนี้คือถือว่าถือว่าดีมาก โอเคเดี๋ยวเรามาพูดเรื่อง เรื่องเรื่องนวมนะครับ เรื่องนวมแล้วกันครับผมนวมอันนี้ผมบอกเลยว่า xlite อ่ะ ทำออกมาดีมากก็คือใส่สบายครับ นุ่มสบายครับใส่เข้าไปครั้งแรกนะครับ ก็คือจะรู้สึกเลยว่า มันมันนุ่มแล้วมันก็กระชับแก้ม คือคือใส่แล้วมันมันมันไม่มีอาการบีบต่อให้เราแบบปิด ปิดคางลงมาอย่างเงี้ยมันจะ ถามว่าถามว่ามันมันมันแน่นขึ้นไหมมันแน่นขึ้นครับ แต่มันมันไม่ได้รู้สึกว่ามันบีบมากอะก็คือพูดง่ายว่ามันโอเคเลยอ่ะผมผมรู้สึกโอเคนะกับกับกับใบนี้มากเลยครับ ก็มาพูดถึงเรื่องอะไรต่อดีอ่ะผมขอ ตินิดนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ติเลย <laughs> ไอไอตัว Pinlock ครับ ตัวกันฝ้าที่เขาแถมมาให้ในกล่องอะผมผมตอนผมใส่ไปอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันมันเขาวัดมาดีหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยพอผมใส่ลงไปเสร็จปุ๊บแล้วพอมันพอใส่สักพักหนึ่งพอพอจะเริ่มให้มันแนบปุ๊บเหมือนไอตัวกันฝ้ามันโก่งอะครับ มันก็เลยทำให้กันฝ้าของผมอะกันฝ้าไม่ได้แล้ว คือใส่ไปทีแรกอะคือพังเลยครับพูดง่ายๆปกติไอ้พวก Pinlock ผมใส่มันก็ไม่ได้พังง่ายนะคือแบบใส่พอดัดเข้าปุ๊บมันจะเข้าของมันเองอันเนี้ยใส่แล้วใส่อีกใส่จนแบบมันพังครับ <laughs> พูดง่ายๆโอเคก็ผมไม่แน่ใจว่าผมใส่ถูกหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าผมปกติผมใส่มันก็ไม่ใส่อย่างเงี้ยตลอดนะครับ ก็คือ ก็คือใส่เข้าไปที่ล็อกด้านข้างแล้วก็ง้างชิวออกแล้วก็กดเข้าไปครับ ประมาณนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆใส่ใส่แล้วมันมีอาการแบบผมก็ พิมพ์คอมเมนต์กันมาข้างล่างก็ได้นะครับ <laughs> เอ่อพูดถึงเรื่องอะไรต่อดีนะฮะ โอเค ผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะมีแล้วจะบอกว่าจะบอกว่าเป็นคลิปอวยหรือเปล่าอันนี้ไม่คืออยากให้มองแบบนั้นนะครับ ก็คือตั้งแต่ผมใส่มาคือต้องบอกนี่เป็นใบที่สองถ้าเทียบกับ Shark Evo จี ที ผมชอบใบนี้มากกว่าครับ แล้วก็ ด้วยด้วยเรื่องน้ำหนักอะไรพวกนี้ผมอาจจะมองว่า พันเจ็ดร้อย เนี่ยเพราะว่า Shark มันก็ประมาณ พันเจ็ดร้อย เหมือนกันก็แต่ผมรู้สึกว่าใบนี้มันใส่แล้วมันมันโอเคกว่า แล้วเวลามันมัน flip ขึ้นมาตรงเนี้ย มันมันไม่ได้แบบว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรเหมือนปากฉลามที่แบบสูงๆจะเห็นเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมันไม่สูงนะ ถ้าเป็นแบบเทียบกับแบรนด์อื่นปุ๊บตรงเนี้ยมันจะตั้งมันจะตั้งขึ้นมาสูงเลยอ่ะอันเนี้ยมันจะแบบพอดีอย่างเงี้ยครับไม่ไม่ดูแบบว่ามัน ใหญ่เกินไปครับ อันนี้คือผมชอบมากๆครับอีกเรื่องหนึ่งครับก็เรื่อง ความเร็วแล้วกันครับ ผมเรื่องแรงลมอะไรเงี้ยครับ ผมถือว่าตัวเนี้ยเก็บเสียงได้ดีครับ ถ้าเทียบกับ Shark Evo จี ที นะครับ ตัวเนี้ยเสียงเงียบกว่าค่อนข้างเยอะเลยครับผมแล้วก็หมวกจะนิ่งเลยครับ ก็คือแบบไม่มีอาการส่ายอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ผมขอพูดอีกเพิ่มอีกนิดนึงไอ้ตัวเนี้ยเรื่องสายรัดคางครับ ก็ก็คือที่ผมเคยพูดไปว่าผมจะมีปัญหากับไอ้ตัวคลิปล็อกตัวเนี้ย ก็คือตอนแรกผมใส่ไปอ่ะ มันก็เจ็บตรงคอนะครับตรงเนี้ยแต่คือผมลองปรับสายดูครับสายเลื่อนดูให้มันให้มันยาวขึ้นครับ ก็ตอนนี้มันใส่แรกๆมันมันจะเจ็บพอใส่สักพักหนึ่งผมตอนนี้ผมไม่เจ็บแล้วผมเลื่อนสายนี่ก็คือตอนนี้คือจบเลย เมื่อก่อนมีปัญหากับไอ้ตัวคลิปล็อกมากเลยชอบใช้ ดี ดี Ring ฮะแต่ตอนนี้ก็ก็คือจบเลยครับตอนนี้ โอเคครับผม อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่ผมบอกว่าเจ็บตรงหู เพราะว่า Shark Evo จี ที ตัวเก่าที่ผมใช้อ่ะ เวลา flip ลงมาเสร็จปุ๊บใส่เต็มคางปุ๊บมันจะรัดตั้งแต่มันจะบีบตั้งแต่ตรงตรงช่วงนี้ครับยาวไปถึงกรามเลยตัวนี้ถามว่ามันมันบีบตรงขมับถึงกรามไหมมันตัวนี้ไม่ไม่บีบครับ มันจะบีบแค่ตรงช่วงกรามนิดนึง แต่ถามว่าผมมีอาการเจ็บหูไหมผมผมยังเจ็บอยู่นะ เจ็บที่เดิมเลยตอนนี้แต่ผมคิดว่าตอนนี้มันน่าจะเป็นที่ตัวไอ้โม่งที่ผมใส่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ผมลองเปลี่ยนโม่งแล้วดูมันก็มันอาการเจ็บมันน้อยลงนะฮะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเวลาใส่แล้วมันมีอาการบีบหูอะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนๆใส่ไอ้โม่งผมลองแนะนำให้เพื่อนๆอ่ะลองเปลี่ยนไอ้โม่งดูหรือไม่ใส่ไอ้โม่งประมาณนี้แต่ผมอะติดไอ้โม่งไง เออผมก็เลยแบบใส่ตลอดประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ผมก็ขอจบรีวิว xlite X หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ตัวครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ ตัวลายพิเศษตัวนี้เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย